สวัสดีเพื่อน อย่าเพิ่งตายกันนะเว้ย ฉันจะพาพวกแกไปสู่อิสรภาพเอง ในเมื่อที่นี่เขาไม่รับแก ฉันจะพาแกไปที่ที่เหมาะกว่านี้ โอเคไหม จอห์นนี่ เอ้โรบินสัน ว่าไงโรบินฮูด อ๋อ อึดใจไปอีกเดี๋ยวนะ ฉันจะพาแกไปแล้ว ไป ไปกันเลยนะ จอห์นนี่ จอห์นนี่อย่าดื้อสิ ถึงรถของเราแล้ว แกคงไม่เคยนั่งรถละสินะ แกคงมีแต่เดินเอาใช่ไหม วันนี้แกจะได้นั่งรถราคา 10 ล้านของฉัน เอา เนี่ยเขาเรียกว่าประตู เปิดซะ เปิดแบบนี้ ว้าย มึงจะไต่มือกูสิ อย่าไต่ขึ้นมา กูจะพามึงไปอยู่ ห่วย มึงว่ากูยานมึงติ นั่งอยู่นี่นะ ห้ามดื้อ ถ้าดื้อกูจะปาทิ้งลายตัวเลย เข้าใจไหม เออ
A few moments later.
ตอนนี้ก็ถึงที่ของพวกเองแล้วนะ นี่ไง นี่ไง เข้าป่าหิมพานต์ไปเลย หลังวัด ไป อันนี้ดีใจกันใหญ่เลยจะได้ลงแล้ว ไป ไป ไปปล่อยนู่นนี่ก่อน จะวิ่งขึ้นรถกู โอ้ ไม่กล้าเปิดฝาเลย อย่าเพิ่งขึ้นมา เปิดฝาแล้ววิ่งใส่กูอีก ลงไป ลงไปก่อน ลงไปก่อน อย่าเพิ่งขึ้นนะเว้ย ขึ้นนะเว้ย ไปเลย ไป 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 ออกมาดิ ออกมาดิ ไป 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 ไปเลย ไอ้จอห์นนี่ เจอกันใหม่นะเพื่อนรัก